คุณผู้ชมครับซีรีส์ปลาเงินล้านตอนสุดท้ายวันนี้พี่เอกพาเรามาดูปลาแบบยักษ์ใหญ่บิ๊กบึ้มใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับเล็กๆดูมาแล้ว
ฮะ
ค่ะ
กลางๆดูมาแล้ว
ฮะ
ค่ะ
ต้องดูแบบยักษ์ๆบ้างครับ
ใหญ่ขนาดไหนพี่
เล็กๆ หนูไม่ดูนะ
ก็ใหญ่ขนาด ระดับตั้งแต่เมตรสองเมตรสามเมตร
ฮะ
อย่างนี้ครับปลาต้องอย่างนี้เลยครับปลาสวยงามต้องอย่างนี้ครับ
ครับนี่เราอยู่กับเจ้าของฟาร์มแล้วนะครับสวัสดีครับพี่
ครับ
สวัสดี
สวัสดีค่
วันคร
ค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ
ะ
พี่วันเขาบอกว่าที่นี่เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำจริงไหมฮะ
จริงค่ะ ต้องดูไซส์เจ้าของก่อนค่ะ
โอ้ ไม่ธรรมดาเพราะว่าปลาที่นี่นอกจากจะเป็นแบบปลาขนาดไซส์ใหญ่ลูกปลานะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ลูกปลาตัวเกือบเท่าเราแล้วอะ
ครับ
ค่ะ
ยังมีลักษณะพิเศษที่ที่อื่นไม่มี
ฮะ
ค่ะ
เรียกได้ว่าแทบจะเป็นหนึ่งเดียวในโลกด้วยซ้ำ
ใช่
ใช่
อืม
ฟาร์มนี้คือฟาร์มของปลาช่อนอเมซอนใช่
ใช่ค่ะ
โอ้
ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นี่กี่ปีแล้วครับพี่ฟาร์มเนี้ยฮะ
พี่วันทำมาตั้งแต่ก่อนปีสามห้าค่ะ
สามห้าโอ
โอ้
้
นับไม่ถูกเลยคือนานมาก
ค่ะ
ค่ะ
เป็นเจ้าแรกๆในประเทศไทยเลย
ใช่ค่ะ ใช่
ปลาของพี่วันเนี่ยไม่ใช่แค่ขายในประเทศไทยอย่างเดียวนะฮะทราบว่าส่งออกไปต่างประเทศด้วย
ใช่ค่ะ เพราะว่าของทางฟาร์มเนี่ยเราได้รับการรับรองและได้ใบอนุญาตไซเตสจากกรมประมง
ครับ
ค่ะ
อืม
เป็นฟาร์มเดียวเหรอพี่มัน
ฮะ
ใช่ค่ะ เป็นฟาร์มเดียวฟาร์มแรกเลยค่ะ
ค่ะ
แอบอวดนิดนึงนะครับไปประเทศไหนบ้างครับพี่
ก็ของพี่วันมีทั้งโซนยุโรปโซนเอเชียค่ะ ทั่วโลกอะค่ะ ส่งได้หมด
อ
หรืออืย่างน้อยที่สุดในเมืองไทย
ม
ตามห้างใหญ่ๆ
ค่ะ
ตามอควาเรียม
ค่ะ
ไอ้ปลาตัวใหญ่ที่มีแบบหางอมสีชมพูเนี่ย
ฮะ
ครับ
ก็จากที่นี่ที่เดียวนะบอกเลย
ครับ
อืม
ปกติแล้วที่ผมเคยเห็นเนี่ยปลาช่อนอเมซอนหางมันจะไม่ได้ชมพูแป๊ดขนาดนี้
ใช่
ค่ะ
ยังกับกลีบกุหลาบเลยอ่ะ
ค่ะ
อืม
นี่เป็นเรียกว่าเป็นเหมือนแบบลักษณะเด่นของฟาร์มนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ ของทางฟาร์มเนี่ยเราจะเน้นการพัฒนาสายพันธุ์ค่ะ ของทางฟาร์มเนี่ยเราจะใช้คำว่า Arapaima Super Red ค่ะ
ยังไงคะพี่
ก็คือสีจะแดง
อือหือ
ค่ะทั้งตัวเลย
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือถ้าเกิดว่าไปเมืองนอกไปที่ไหนในโลกเห็นลักษณะเนี้ยหางสีกลีบกุหลาบขอเรียกว่าสวยๆ
ค่ะ
ฮะฮะ
นะเออสวยๆเนี่ย ก็ต้องเป็นของเราเท่านั้นเจ้าเดียว
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่
เห็นพี่วันแบบแต่งตัวสบายๆแบบนี้นะไม่อยากจะบอกเลยนะฮะนี่คือเศรษฐินีปลาช่อนอเมซอนของแท้และแน่นอน
อืม
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยเนี่ยนะฮะโอ้โหเศรษฐกิจหมุนเวียนเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วนะครับ
ค่ะ
ราคาย่อมๆที่ถูกที่สุดของลูกปลาช่อนอเมซอนขายที่ตัวเท่าไหร่
หนูหนูจะเอากลับบ้าน
อยากกลับบ้านใช่ไหมคะ
ใช่
เอาลูกถูก
เอาลูกถูกๆใช่ไหม
เอาลูกเอาลูกลูกแบบแบบไซส์กลับบ้านได้อะแบบแบบ
สักขนาดนี้ก็พอมั้งคะ
อ่าค่ะค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ห้าหกนิ้วอยู่ที่ตัวละ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ
อ
ๆห้าหกนิ้ว
สองพันห้าร้อยบาท
๋อ
ค่ะ
ก็แค่นี้ก่อนนะฮะ
อ่ะ
ค่ะ
ไม่
แค่ได้แค่นี้เหรอ
แค่นี้ค่ะ
เป็น
ได้เดียวค่ะ
บ้านรวยอ่ะพี่บ้านรวยมีบ่อใหญ่ๆไม่อยากเลี้ยงขี้เกียจขุนเอาแบบใหญ่ๆไซส์บิ๊กๆสักเมตรหนึ่งเนี่ยเท่าไหร่ฮะ
ครับ
ไซส์เมตรหนึ่ง
เมตรหนึ่งเหรอคะ เมตรหนึ่งมันก็จะเล็กไปนิดนึงนะ
ค่ะ
แต่ก็พอได้ค่ะ
อ่ะ
สองหมื่นห้า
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 ไม่ ฉันสนใจอี จะเอาไอ้สองตัวนี้กลับบ้าน
<chuckles>
เท่าไหร่คะพี่วัน
ก็ไม่แพงนะคะ ไซส์นี้เล็กๆเบาๆ ตัวละแสน
ตัวละแสน
ค่ะตัวละ
ตัวละแสน
เป็นไงล่ะพี่วันครับ
แสน ค่ะ
พี่วันมีลูกสาวไหมฮะ
ไม่มี ถามมาแล้ว
ที่จริงเบื่อการเป็นผู้ประกาศเบื่อการเป็นพิธีกรและอยากเป็นเกษตรกรเลี้ยงปลา
คุณแม่ คะ
<chuckles> อ่ะอย่างเงี้ยพอได้ค่ะ
ฉันสืบมาแล้ว
อย่างนี้ได้
ฉันสืบมาแล้ว
ฮะ
ลูกชายคุณแม่
มีลูกชาย
เอา
คะเห็นไหมพอรู้พอรู้ว่าปลาเล็กตัวละคู่ตัวละแสนนะแม่เลย
จะเลิก ฮะ พิธีกรผู้ประกาศแล้ว
เลิกเลี้ยงปลานี่แหละ
จะมาเป็นเกษตรกร
จบ
ถ้าอย่างนี้ต้องให้พี่วันนะครับ
ค่ะ
น่าจะเป็นอนาคตแม่สามีคุณกมลพร
อืม
ได้ได้ได้ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ
ยินดี
พาลูกสะใภ้เนี่ยไปดูฟาร์มหน่อยว่าเขาเลี้ยงยังไงเขาเพาะยังไงและหน้าตามันเป็นยังไง
ค่ะ ได้ค่ะ ยินดีค่ะ ยินดีค่ะเชิญ
นะฮะ
ค่ะค่ะ
เลยค่ะ
โอ้โหหางมันแดงจริงๆด้วยครับพี่วัน
สีสวยมากเลยค่ะพี่วัน
ค่ะ ค่ะ
ไซส์นี้อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ไซส์นี้เหรอคะ ไซส์นี้ประมาณแปดเดือนค่ะ ยังไม่ถึงปี
แปดเดือน
แปดเดือน
แปดเดือนขายสักเท่าไหร่ฮะเนี่ยผมอยากได้เนี่ยฮะ
<chuckles> ก็คือไซส์นี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปดสิบ เซนนะคะ ก็ตัวละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วมันก็จะมีไซส์เมตรกับไซส์เมตรห้าสิบนี้ด้วย
ฮะ
ไม่เท่าไหร่ครับ
ถ้าเมตรหนึ่งก็คือ สองหมื่นห้าพัน ถ้าเมตร เมตรสี่ เมตรสี่สิบถึงเมตรห้าสิบนี่ก็คือตัวละห้าหมื่น
ครับ
ห้าหมื่น
ค่ะ
ค่ะ
คือ
พี่วันค่ะไอไอสีที่มันเป็นกีบกีบกุหลาบอะค่ะสี
ฮะ
ค่ะ
ส้มๆที่หางสีชัดๆอะกับบางตัวเกเห็นสีเขาแบบเข้มๆอะ
ค่ะค่ะ เอ่อ คือจริงๆแล้วนะคะ ถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยค่ะ สีเขาจะเป็นเหมือนเลือดนกเลยก็คือแดงสด
อื
อ๋
ม
แดงสด
ค่ะค่ะ
อ
แต่ถ้าเป็นตัวเมียเนี่ยเขาจะสีออกโอโรสค่ะแต่เกล็ดเปิด
อ๋อ
เกล็ดเปิดเต็มเหมือนกัน เพียงแต่ว่าสีเขาจะไม่เข้มเหมือนตัวผู้
ครับ
เขาจะไม่ได้โชว์
ค่ะ
อ๋
เหมือนตัวผู้
ค่ะ
อ
ใช่ค่ะ
อ่า
คือกว่าจะมาลงบ่อซีเมนต์ได้แบบนี้เนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้เพาะในบ่อซีเมนต์นะครับคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
ขั้นตอนการเพาะกว่าโอ้ยเขาจะผสมพันธุ์เขาออกไข่เนี่ยมันมีขั้นตอนที่ไม่ได้ง่ายเลย
ใช่ค่ะ
ให้พี่วันเล่าหน่อยครับว่าตั้งแต่พ่อแม่มาปะกันเนี่ย
ค่ะ
เราเพาะกันยังไงฮะ
พ่อแม่มาปะแหมกันนี่ก็ประมาณ
ป้าแอม
ประมาณเจ็ดปีค่ะ
เจ็ดปี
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 ก็คืออายุเขาต้องเจ็ดปี
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ ต้องได้อายุค่ะ เขา เขาถึงจะผสมพันธุ์กัน แล้วก็การผสมพันธุ์เนี่ยเราจะ เอ่อ อิงธรรมชาติอย่างเดียว
ฮะ
ค่ะ ก็คือต้องมีฝนได้ อากาศได้ ได้ร้อน ได้หนาว ได้อะไรพวกนี้ค่ะ ได้ ได้ใน ในใน
ฮะ
ในแหล่งธรรมชาติของเขาเลย
ไม่ไม่ใช่ผสมเทียม
ไม่ใช่ค่ะ พวกนี้ผสมเทียมไม่ได้
โอ้เขาต้องเกลี้ยวเกี้ยวเกี้ยวเกี้ยวกันเอง
อ๋อ
ใช่ค่ะ ใช่
ไม่ไม่ใช่ในบ่อปูนด้วย
ใช่ค่ะ บ่อปูนไม่ออกลูกค่ะ แต่ถึงเขาจะ
บอกแล้วเหรอ
ถึงจะ ถึงเขาจะมีไข่ในท้องก็จริง แต่เขาก็ไม่ออกลูกค่ะ เพราะว่า
ฮะ
อ๋อ
มันไม่ใช่เป็นวิถีธรรมชาติของเขา
ไม่ธรรมชาติ
เจ็ดปีคือเจ็ดขวบของเขาไซส์ไซส์ขนาดไหนคะพี่วัน
ค่ะ ก็อยู่ที่ประมาณ สามเมตรได้
เมตรสามเมตร
สามเมตรก็ต้องไปลงบ่อนู้น
ค่ะ อยู่บ่อดินค่ะ
กว่าจะเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วก็ให้เขาแบบปะแหมกันแล้วออกไข่เนี่ยต้องรอถึงเจ็ดปี
โอ้โ
ใช่
เพราะอายุเขาอะ
ห
ใช่ค่ะ
นาน
ใช่ค่ะ
พอๆกับคนเลยอะ
ก็อายุของเขาจริงๆเนี่ยคือถ้าอยู่ในแหล่งธรรมชาติเลย อายุเขาคือ แปดสิบ ปี
โอ้โห
อื้อหือ
หนัก ห้าร้อย กิโล
โอ
ฮะ
ห้าร้อย
้
ค่ะ ห้าร้อยกิโล
ฮะ
ใหญ่สุดๆที่แบบเราเคยรู้จักเขามาเนี่ยกี่เมตรคะพี่วัน
ของถ้าเป็นของในฟาร์มพี่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สาม เมตรกว่าๆไม่ถึง สี่ เมตร
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าในธรรมชาติเนี่ยก็ก็ได้ถึงค่ะ
น้ำน้ำหนักสักเท่าไหร่ฮะ
ก็หลายร้อยอยู่อะ
โอ้หลายร้อยเลย
โอ้สี่ห้าร้อยโลเนาะ
อ่ะเมื่อกี้นี้มาปะกันแหมให้เขาเกี้ยวกันในบ่อดิน
ค่ะ
เสร็จปุ๊บพอเขาเกี้ยวกันแล้วเนี่ยเขาออกไข่มามันยังไงต่อฮะเราต้องไปเก็บไข่เขาเหรอหรือยังไงครับ
ไม่ค่ะ พวกนี้คือปลาช่อนอเมซอนเนี่ยเขาเป็นตระกูลเดียวกับปลาอโรวาน่าก็คืออมไข่
ฮะ
ตัวผู้จะอมไข่ค่ะ
อืม
เขาจะอมไข่ไว้ในป่า พอเขาได้อายุที่เขาลูกเขาโตแล้วอะค่ะ เขาก็จะพ่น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 ไข่ที่เป็นตัวแล้วอะค่ะมาอยู่บนหลัง
ครับ
อ๋อ
ตัวผู้จะเป็นคนเลี้ยงลูก ตัวผู้จะเป็นคนเลี้ยงค่ะ
ตัวผู้เลี้ยงลูกแล้ว
ใช่
คือตัวเมียเนี่ยไข่ปุ๊บทิ้งเลย
ค่ะ
อ่ะพูดง่ายๆไข่ปุ๊บหาผัวใหม่ได้
ก็นี่ไง
<laughs>
หญิงเป็นใหญ่ เหมือนสามีเจ้าของฟาร์มอ่ะทำงานสิฉันไม่มีหน้าที่ดูแลอ่าไม่งั้นเขาจะชื่อสิริวัลฟาร์มเหรอจ๊ะ
เออ คือ คือผมพูดถูกไหมพี่ตัวเมียเนี่ยก็คือไข่ปุ๊บก็คือไปมีคู่ใหม่ได้เลย
คือจริงๆแล้วหลักธรรมชาติของเขาคือตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยพอเวลาเอ่อเขาพ่นพ่นลูกขึ้นมาอยู่บนหลังปุ๊บเนี่ยตัวผู้เขาจะเลี้ยงลูกแล้วตัวเมียเนี่ยเขาจะระวังภัย
อ่ะ
อ๋
อ๋อเขาก็ยังช่วย
ค่ะคือระวังภัย
อ
กันดูแล
ใช่ใช่
ก็ยังเป็นกาดอยู่ไม่
อ่า
ค่ะ
ได้หายไปไหน
ค่ะ
ตอนเขาออกมาเขาตัวใหญ่บิ๊กบึ้มอย่างนี้เลยไหมคะแม่
ไม่ค่ะเขาเขาตัวเล็กมากเลยค่ะตัวแบบยิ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 บเล็กๆเลยอะค่ะ
เซนหนึ่งอย่างเงี้ยเหรอตัวน้อย
ใช่ค่ะนิดเดียวเองค่ะ
คือไข่มันประมาณสักลูกปิงปองได้ไหมฮะ
อุ้ยเล็กมากเลยค่ะไข่เขาเล็กมากเล็กเล็กจริงๆไม่ค่ะไม่ค่ะ
ไม่มันตัวใหญ่ขนาดนี้ไข่มันต้องใหญ่ไหมพี่
ๆจิ๋วๆเลยเหรอ
เล็กค่ะ จิ๋วค่ะจิ๋วเลยค่ะ
ประมาณเม็ดสาคูไหมฮะ
ก็น่าจะย่อมกว่านิดหน่อยอะค่ะ
อุ้ย
โอ้โห
เล็กกว่าเม็ดสาคูด้วยซ้ำ
ใช่ใช่เพราะว่าไข่เขาเป็นแสนนะคะแต่ว่าอัตราการรอดที่ออกมาเป็นตัวแล้วก็ระดับหลักพัน
อ๋อ
ค่ะ
อืม
พอพ่ออมปั๊บลูกเป็นตัวคายออกมาจากสาคูก็เป็นตัวแค่นี้
ค่ะ เล็กเล็กกว่านั้นใช่ใช่ใช่ค่ะเขาก็เขาก็จะขึ้นไปอยู่บนหลังพ่อเขาเพื่อที่เขาจะกินเมือกค่ะ
ก่อน เล็กกว่านั้นอีก
อืม
อ่า
ตัวผู้เนี่ยเขาจะขับเมือกออกมาให้กินคือเหมือน
อ๋อ
ฮะ
ลักษณะเหมือนปลาป่วยก็คือเมือกเขาจะเป็นสีดำๆแล้วเขาจะลอยเหนือเหนือผิวน้ำให้ใ
อ๋อ
ครับ
ให้อาหาร
ห้ลูกให้ลูกได้ได้ได้รับอากาศ
ฮะ
อ๋อ
อบอุ่นแล้วก็ให้กินอาหารตรงนี้
แล้วแล้วเมื่อไหร่ที่พี่วันเนี่ยจะไปนำเขาขึ้นมาเพื่อที่
เออ
ก
จะมาอนุบาลต่อฮะ
็ ประมาณไม่เกินอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน เราจะเห็นว่าเขาเนี่ยเริ่มขึ้นเริ่มขึ้นเหนือน้ำแล้วเริ่มขึ้นเหนือน้ำปิ๊บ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 เริ่มขึ้นเหนือน้ำแล้วค่ะ
อ่าฮะ
เราก็จะไปเอามุ้งเขียวอะค่ะ สีฟ้าๆค่ะ
ค่ะ
ไปตีอวน ตีอวนแล้วก็เอาลูกขึ้นมาอนุบาลข้างบน
อ่า อ๋อ
ลักษณะคล้ายๆกับปลาลูกคอกไหมฮะที่มันจะแบบเหมือนเหมือนปลาช่อนมันบุ๊บบับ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 
มันจะเป็นมันจะขึ้นลักษณะนั้นแต่ถ้าเป็นปลาช่อนบ้านเราเนี่ย
อ่า
ฮะ
เขาจะออกไปออกไปเลย
อืม
พ่อแม่จะอยู่ข้างล่าง แต่นี่ไม่นี่เขาจะอยู่บนตัวแล้วเขาก็จะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงค่ะ
อืม อ
อืมื
ม
คือคือคือธรรมชาติของเขามันจะไม่เหมือนปลาช่อนบ้านเรา
ค่ะ
ค่ะ
ฮะ
ตอนตอนที่พี่พี่วันไปเอามาเขาเริ่มโตอย่างเพราะหนูได้ยินมาว่าโอ้ปลาใหญ่แบบเนี้ยพอเขาโตปุ๊บเขาจะโตแบบก้าวกระโดดดุบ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 เลย
ค่ะ ก้านไม้ขีดผ่าสี่แค่นั้นเอง
อ
อ๋ออุ้
ค่ะก้านไม้
ืม
ย
ขีดผ่าสี่อะค่ะนิดเดียวเองค่ะนิด
ฮะ
ว้าย
เดียวเองค่ะ
พอมาอนุบาลในบ่อแบบนี้เนี่ยนะฮะเราจะเริ่มขายได้ที่เป็นเงินเข้ากระเป๋าเนี่ยตอนเขาอายุเท่าไหร่
ค่ะ สี่ถึงห้านิ้วค่ะประมาณเดือนกว่าๆ
เดือนกว่า
เดือนกว่าๆขายได้เงินแล้วนะครับ
ค่ะ
เดือนกว่าๆคือสี่ห้านิ้วแล้วว่ะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าปลาพวกนี้เขาจะกินอาหารตลอดเวลา ค่ะตลอดเวลาเลยแรกๆเลยที่ที่เขาเกิดมาเนี่ยเราก็จะให้เขากินไรฝุ่นไรแดงอะค่ะ
อ๋อ
ฮะฮะ
ค่ะพอไรฝุ่นไรแดงไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์เสร็จเราก็เริ่มเริ่มเริ่มหัดให้เขากินเยอะขึ้นไปก็คือเป็นไรทะเล
อืมอืม
ครับ
ค่ะก็ไล่ไล่ไรทะเลไปก็คือยังต้องมีผสมทั้งไรแดงด้วยแล้วก็ไรทะเลด้วยก็ให้กินควบคู่กันไป
อืม ฮะ
พอเริ่มสักสามนิ้วขึ้นมาเราก็เริ่มอัดอัดให้เขากินเยอะๆพวกที่เขาจะได้โตไวแล้วก็เราก็จะมีให้กินพวกลูกปลาพวกอะไรพวกนี้ค่ะ
ครับ ตัวเท่าไหร่ครับไอ้ที่ขายไซส์เล็กๆเนี่ย
ก็ถ้าเป็นอยู่ที่สี่ห้านิ้วก็พี่วันจำหน่ายอยู่หน้าฟาร์มตัวละสองพันห้า
สองพันห้า
หน้าฟาร์มนะ
ค่ะ
แล้วไม่ได้ขายทีละตัวนะจ๊ะฉันจะบอกให้เขามาเหมาเอาเป็นล็อต
ใช่ค่ะถ้าเป็นต่างประเทศก็มาเป็นล็อตนะคะทีหนึ่งหลายๆร้อยตัวบางทีก็ตกเป็นพัน
แม่เขาเอาไปขายข้างนอกตัวเท่าไหร่อ่ะเริ่มเริ่มเริ่ม
อัน
ๆเริ่มเริ่ม
เริ่มแม่ละกู
<laughs> อันนี้ก็คือแล้วแต่เขาอะค่ะแต่ถ้าเกิดว่ามันมีจำนวนที่ลูกค้าสั่งมาเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะราคาเราก็มีต้องส่งส่วนต่างให้เขา
หนูอยากรู้ราคาขายปลีกว่าหลายคนอ่ะอยากรู้แล้วว่า
ค่ะ
อ่ะอ่ะ
ถ้าฉันมารับอาจจะรู้ราคาหน้าฟาร์มแล้วไม่มีใครบอกแกนะ
ใช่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 
<laughs>
มีแต่เราเนี่ยเราบอกแล้วเอาไปขายอ่ะแม่
ค่ะ
ไปทำตลาดเท่าไหร่อ่ะ
ก็ต้องมาคุยกัน
ที่ที่คุณแม่เคยได้ยินมาคุณแม่บอกหนูหน่อย
คือคือคือปลาของพี่วันเนี่ยส่วนมากพี่วันจะขายออกไปซะเป็นส่วนใหญ่แล้วลูกค้าที่เขาจะไปขายต่อเนี่ย
อ่า
เอ่อจะเป็นต่างประเทศซะส่วนใหญ่
อ๋ออุ้ยถ้าไปต่างประเทศก็ราคาดีน
อ๋อ ส่งต่างประเทศเย
<laughs>
ะ
อะ
ใช่ใช่
อยากเห็นตัวลูกมันแล้วแหละที่พี่วันบอกว่าขายตัว สองพันห้าร้อย เนี่ย
ค่ะค่ะ
หน้าตามันเป็นยังไง
ค่ะ
สองพันห้าร้อย เรายังพอมีตังค์ในกระเป๋านะกมล
เราจะเลี้ยง
แต่แต่มันไม่สวยนะ
แต่
ก็ก็
มันไม่
เออ
เลี้ยงสักเจ็ดปีอยู่บ่อดินแถวบ้านนอกบ้านฉันน่ะ
สวย
มันก็คงจะเออมันก็คงจะพอแบบขุนให้มันได้เงินล้านเขาได้บ้าง
ก็เป็นล้าน
เลี้ยงเลี้ยงบ่อดินเจ็ดปีแถวบ้านนอกใช่ไหมพรุ่งนี้ฉันย้ายมานี่เลย
เออ
ฉันทำเงินได้เลยมันบอกเฮ้ยแกรัด
<laughs>
ได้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 
ไปไหม
ฮะ
แกรัดไปไหม
อ่ะ
ไปดูไหม
อ่ะพี่วันพาไปดูลูกมันหน่อย
ไปดูหน่อย
ได้ค่ะได้ค่ะได้
ว่าหน้าตาเป็นยังไง
ปะ
ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
อ่าครับมาคุณผู้ชมตามมาครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ในห้องอนุบาลปลาของพี่วันอู้หลายตู้มากเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ตัวไหน สองพันห้าร้อย ครับ
ตู้แรกนี่เลยค่ะ ลองตักมาดูได้ค่ะ
จุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋ม
นี่
ห้าสองพันห้า
อย่างคุณอ่ะนั่นแหละ
งบงบมีแค่นี้
งบน้อย งบน้อยไปเลี้ยงอีกเจ็ดปี
<laughs>
อ่ะคุณผู้ชมมาดูว่าไซส์ สองพันห้าร้อย มันจะตัวขนาดไหนนะครับผมจะมีปัญญาจับมันได้หรือเปล่า
อยู่ทางด้านนู้นนะคะ
ด้านนู้นด้านนู้น
ต้องต้องต้องไปตักมุมนู้นนะคะ ตักมุมนู้นเลยค่ะ
มุมนู้นมุมนู้น
นั่นแหละค่ะ
จะได้ไหมครับ
ได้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 
เอาละฮะ
มาแล้ว
ไปยา
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้ครับคุณผู้ชม
เก่งใจมากคุณจะเลี้ยงปลายังไงเนี่ย
ยังไม่ได้
โอเคได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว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 เย้โอ้
นี่คุณผู้ชมนี่คือ สองพันห้าร้อย นะครับ
โห
นี่ตัวนี้คือ สองพันห้าร้อย ฮะอ่าเนี่ยเนี่ยฮะคือ สองพันห้าร้อย ใช่ไหมครับพี่วัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะประมาณ
แล้วเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเขาก็จะแดง
ใช่ค่ะ ประมาณสิบสองนิ้วไปแล้วอะค่ะ เขาจะเริ่มเกล็ดเปิด
ฮะ คือสองพันห้าร้อย
อืม
เนี่ยลักษณะมันคล้ายปลาช่อนแถวบ้านเราเลย <laughs> คือมันยังไม่เป็นปลาช่อนอเมซอนอ่ะคุณผู้ชม
อ่ะ
ใช่ค่ะใช่
เขาก็จะเป็นแบบตัวน้อยๆแบบนี้
ค่ะ
เห็นว่าพี่วันขุนเขาขนาดที่ให้เขากิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ไซส์มันก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
เอาเขา
จะต่าง
เอาน้อง
ลงก่อน
กัน
น้องลงไปก่อน
เขาลงลงก่อน
ค่ะ ไซส์มันก็จะต่างกัน
ฮะ อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
มันมันมันเวลาเราเลี้ยงค่ะพี่วันมันมี
ฮะ
ค่ะ
ข้อควรระวังอะไรไหมเขาติดโรคง่ายไหมหรือว่าต้องดูแลกันเป็นพิเศษไหม
คือปลาช่อนอเมซอนเนี่ยนะคะ มันเป็นปลาที่อยู่ในเขตร้อนแถบอเมริกาใต้บราซิลเปรูพวกนี้ค่ะ
ฮะ
เขาจะร้อน คืออุณหภูมิของเขาเนี่ยควรจะอุ่น ในห้องนี้สังเกตไหมคะว่าเราเข้ามายืนกันแล้วร้อน
อืม
เ
ครับ
อ่า
พราะว่ามันอุ่น
ใช่
คือเราจะใช้แสงเข้ามาช่วยแล้วในในตู้ปลาเนี่ยนะคะ
อ๋อ
เราจะใส่ฮีเตอร์ทุกตัวทุกตู้
ฮะ
โอ
เลยค่ะ
้
อ๋อ
เพราะว่าเขาพอเจออากาศเย็นๆอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะมีปัญหาปลาช่อนอเมซอนเป็นปลาที่เลี้ยงง่าย
ครับ
แต่ต้องเข้าใจเขานิดนึงคือเอ่อถ้าสารเคมีหรือว่าน้ำประปาที่มีคลอรีนเขาจะไม่ชอบ เพราะว่าปลาพวกนี้
อืม
อืม
เขาจะฮุบอากาศหายใจแล้วกรองทางเหงือก
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่มีสารเคมีเข้าไปอะค่ะ
ฮะ
แล้วเหงือกเขาจะกรองอากาศไม่ได้
ครับ
ขนาดปลาระดับเป็นเมตรแปดถึงสองเมตร ไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็ตาย
โอ
ฮะ
ค่ะ
้
เนี่ยผู้รู้จริงนะฮะแต่ก่ว่าจะรู้ได้ขนาดนี้ก็ลองผิดลองถูกตายมาแล้วระเนระนาดเต็มไปหมด
ใช
ใช่ค่ะ
<laughs>
ใช่
ปีแรกที่ทำคือปีสามห้า
ใช่ค่ะก่อนปีสามห้า
พี่วันนำเข้าตอนแรกผมยังคิดว่าเป็นพ่อแม่ปลาใหญ่ๆเลยแล้ว
แบบ พันใหญ่
ไม่ใช่ค่ะ
มาผสมปุ๊บออกลูกเลยเอาเข้ามาตัวเท่านี้เนี่ย สองพันห้าร้อย เนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเอาเอาเอาไซส์เล็กเข้ามาค่ะ
แค่นี้ แล้วต้องรอเขาถึงเจ็ดปี
ใช่ค่ะ ใช่
คอกแรกที่ออกมาตอนนั้นก็คือทำไม่เป็นฮะงงๆฮะ
อุ้ยออกมาเยอะมากเลยค่ะ เหลือรอดอยู่หกสิบกว่าตัวหกสิบสองตัว
อืม
ๆอืมตอนนั้นตั้งใจจะมาแบบเพาะพันธุ์ขายทำฟาร์มอลังการนี้ไหมพี่
ไม่ค่ะ เราชอบใจรักค่ะเพราะว่าเราเห็นแล้วเขาตัวใหญ่สีสันสวยงามอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ชอบเราชอบชอบเลี้ยงแล้วดูแล้วแบบเขาเขานิสัยดีอะค่ะเขาไม่เชื่องอะเออเขาเชื่องแล้วเขา
ฮะ ครับ
อ่า
ไม่ไม่ดุร้ายอะค่ะ เราก็เลยชอบ
ฮะ
แต่ทีนี้พอทำไปทำไปแล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาเริ่มออกลูกมา เราก็เลยมีความคิดว่า เออ มันน่าจะเป็นธุรกิจขึ้นมาได้นะค่ะ
ครับ
อืม
มันก็เป็นเงินเป็นทองได้
ใช
ค่ะ ใช่
่
ใช่ไหมฮะ
ใช่
อย่างที่เราเห็นตรงนี้คุณผู้ชมมันตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยเมื่อกี้สองพันห้าร้อย
ค่ะ
ไอ้ตู้นี้เท่าไหร่ฮะ
ค่ะ ตู้นี้อยู่ที่สามพันห้าร้อยค่ะ
อืม
ค่ะ
ระยะเวลาจากนี่มานี่ เพิ่มมา หนึ่งพัน บาทเนี่ยกี่วันฮะ
คือถามว่ามันเป็นปลาชุดเดียวกันนั่นแหละ แต่ทีนี้ว่าพี่เอาอาหารให้กินตลอดเวลา
อ๋อ
อ่
ค่ะ
อ๋อคัดไซส์
า
คัดไซส์
มีการคัดไซส์
คัดไซส์เวอ่
ค่ะใช
ร์
แค่นิดเดียวคุณผู้ชมไซส์เปลี่ยน
ค่ะ
เงินเปลี่ยน
ค่ะใช่
ชีวิตเปลี่ยน
ใช่
จริง
<chuckles>
นะฮะ
เพิ่มอีกพันหนึ่ง
เพิ่มอีกพันหนึ่งเลยนะครับ
ค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมอยากดูตัวนี้ไหม
คุณต้องเปิดอ่ะคุณ
ต้องตัก ต้องตักนะ
ฮะ
ต้องตัก
ต้องตักโชว์ฮะต้อง
เดี๋ยวนะคะ
อ่า
ตักโชว์ครับพี่โจ้
ต้องตักดู
คือผมอยากดูเพราะว่าเมื่อกี้ สองพันห้าร้อย
ค่ะ
อ่ะ
อยากเห็นไอ้ตัวที่ สามพันห้าร้อย ที่มันขึ้น หนึ่งพัน เนี่ย
ค่ะ
มันจะใหญ่กว่าเดิมขนาดไหนนะฮะอย่างอย่างเงี้ยพี่วันพี่วันแบบมีมีสอนคนเลี้ยงบ้างไหมฮะ
ค่ะ
หรือว่า
พี่วันก็จะอธิบายค่ะเวลาลูกค้าซื้อของพี่วันจากฟาร์มไปเนี่ยค่ะพี่วันก็จะอธิบายว่าคุณจะต้องเลี้ยงแบบไหนแล้วก็ให้อาหารแบบไหนแล้วก็การให้น้ำให้เอ่อขายน้ำหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะบอกตลอด
ฮะ ฮะ แต่แต่ถ้าเลี้ยงแบบขายแบบนี้คือมันไม่ได้นะครับคุณผู้ชมเพราะมันต้องผ่านไซเตส
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะก็จะมีแต่เนี่ยฟาร์มพี่วันเนี่ยครับคนคนก็เลยมารับกันค่อนข้างเยอะมาจากทั่วโลกเลย
ใช่ ค่ะ ค่ะ
นี่ไซส์เดียวกันคุณผู้ชมเห็นไหมตัวแบบมันเริ่มเทิ่มเลยนะฮะ
ระวังมันร่วง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมต้องระวังนิดนึงเพราะมัน
<chuckles>
สามพันห้าร้อย เมื่อกี้เมื่อกี้
ใช่
สองพันห้าร้อย ยังยังพอมี
ยังร่วงไปละ
ยังพอมีตังค์นี่
ว้าว
นี่คือ สามพันห้าร้อยนะครับถ้าขุนมากกว่านี้อีกนิดนึงมันจะขึ้นไปเท่าไหร่ฮะผ่านไปสักเดือนหนึ่งเนี่ยฮะ
ค่ะ ก็ ห่างไปเดือนหนึ่งใช่ไหมคะ
ฮะ
มันก็จะเป็นไซส์ประมาณสิบห้า สิบห้านิ้วสิบสองถึงสิบห้านิ้วก็คือตัวละห้าพัน
ครับ
ห้าพัน
ฮะ
ค่ะ
ตัวละ ห้าพัน นะ
ห้าพัน
ค่ะ
อีกแป๊บเดียวจะเป็นตัวละ
โอ้
ห้าพัน แล้วนะครับ
ค่ะ
อือหือ
อุ้ยพี่วันฮะพี่วันไม่ได้ขายแค่ลูกปลามันนี่เพราะพี่วันก็จะมีตัวบิ๊กบิ๊กบึ้มบึ้ม
มีค่ะ
ที่แบบขายครั้งเดียวอิ่มขอใช้คำนี้
ขาย ขายครั้งเดียวอิ่ม
ขายขายครั้งเดียวคือแบบฉันไม่ต้องขายอีกทั้งเดือนหนึ่งก็ได้เพราะแต่ละตัวเนี่ยหลักแสนมีขายหลักล้านบ้างไหมพี่
ค่ะ มีค่ะพ่อแม่ขายพ่อแม่เลย
ขอ
หลักล้าน
ขอโทษนะว่าที่แม่สามีฉันน่ะเคยขายวันเดียวได้ล้านแปดแสนบาทฉันบอกเลย
ค่ะ <chuckles>
เดี๋ยวพี่วันฮะพี่วันรับเขาเป็นสะใภ้แล้วเหรอครับเดี๋ยวมันขี้ตู่ตลอดเลยเนี่ยฮะ
พี่วันก็กะจะให้เขามาช่วยขัดบ่อค่ะ
ดูสิ
<laughs> งั้น
ลูกสะใภ้
เดี๋ยวจะพาลูกสะใภ้ไปขัดบ่อและไปดูตัวพ่อแม่พันธุ์ใหญ่ๆ
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
ที่ว่าขายกันแพงๆเนี่ยนะฮะตัวหนึ่งเนี่ยเป็นแสนแสนบาทหน้าตาเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
เออ
ค่ะยินดีค่ะ
ขอลงไปจับดูดังได้บ้างไหมฮะ
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวพี่วันจะให้อุ้มเลยค่ะ
คือ โอ้โหคุณผู้ชมฮะอุ้มปลาช่อนอเมซอนไซส์ยักษ์บิ๊กบึ้มก็ดีกว่าใช้กระชอนตักแบบไก่กาแบบเนี้ย
เอาละฮะ
ค่ะ
โอ้ยอย่างนี้
อ่ะอุ้มอย่างนี้เลยนะ
อย่างนี้เลยนะฮะ
ค่ะค่ะ
คุณผู้ชมตามผมมาเลยพี่
อ่ะ
ไป
วันไม่รอช้าไปเลยฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะยินดีค่ะ
อ่าเชิญครับ
ไป
ค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่ฮะตัวใหญ่ที่สุดและราคาเป็นแสนใช่ไหมครับพี่วันครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ผมตื่นเต้นมากเลยนะฮะได้อุ้มปลาช่อนอเมซอนแบบโอ้โห สดๆเลยน้องดิ้นน้องดิ้นน้องดิ้นไม่เป็นไรคุณผู้ชมฮะแรงเขาจะเยอะแบบนี้แหละใช่ไหมครับ
ไม่เราเสียงดัง
ใช่ค่ะใช่
พี่วัน
ด้วยแหละ
ใช่ใช่เอาใหม่ค่ะเอาใหม่เอาใหม่
อ๋อ โอเค
เอาใหม่
มา
ไม่
เอาใหม่
ลองอุ้มเขาใหม่นะครับ
ลองอุ้มใหม่
เขาแข็งแรงฮะ
อุ้ย เขาแข็งแรงมากนี่
โทษหน่อยโทษหน่อย
อ่า
กี่นี่กี่กี่เขาอายุเท่าไหร่คะ
อันนี้เหรอคะอันนี้สี่ปีค่ะ
สี่ปี
เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมว่านี่คือเอ้กลักษณ์ของฟาร์มของพี่วันก็คือเกล็ดเขาจะเป็นแบบสีแดงเพลิงเลยใช่ไหมฮะ
โอ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้คือตัวผู้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตัวผู้ค่ะ
ราคาสนนราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวละหนึ่งแสนค่ะ
หนึ่งแสนบาทนะฮะ มีการส่งออกไปต่างประเทศด้วยขายในประเทศไทยทั้งหมดที่ขายมาเนี่ยพี่วันเคยนับไหมครับว่าขายไปทั้งหมดกี่ตัวแล้ว
นับจำนวนไม่ถ้วนแล้วค่ะ
นับไม่ไหวแล้วใช่ไหมฮะ
เอาเอาเอาน้องน้องวางก่อนไหมคะ
อ่า
เอาน้องวางก่อน
หลายหมื่นตัวแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
พี่วันครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจอยากจะมาเที่ยวชมมาทัศนศึกษาที่ฟาร์มของพี่วันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มายังไงได้บ้างฮะ
ก็ติดต่อมาที่พี่วันก็ได้ค่ะสิริวัลปลาช่อนอเมซอนฟาร์มนะคะเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก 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 หนึ่ง เก้า ห้า เบอร์นี้ตรงถึงพี่วันเลยค่ะ
พี่วันอยู่ตลอดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะวันนี้เราทั้งหมดจะลาไปพร้อมกับน้องปลาช่อนอเมซอนกันละกัน
ค่ะแล้ววันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ซี พี โฟตอนค่ะทดลองขับฟรีได้ทุกรุ่นสามารถทักแชทไปได้ที่ แอด Facebook ซี พี โฟตอนทุกไมล์มั่นใจก้าวไปสู่ความสำเร็จ ขอบคุณ ซี พี โฟตอนที่พามาเจอน้องอู้ตัวใหญ่ขนาดนี้หนักด้วยมาก
ครับ แล้วขอบคุณพี่วันด้วยนะครับและ
ค่ะค่ะยินดี
ๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ๆทั้งสองท่านนะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
สิริวัลฟาร์มนะคะ
อ่ะเราทั้งหมดลาไปพร้อมกันเลยนะครับสวัสดีคร
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ับ โอ้เอาเอาวางน้องวางน้องวางน้องโอ้ย
ขอบคุณที่ติดตามรับชม ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ค่ะ อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่ง ติดดาวกันเอาไว้ เรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอื่นๆ อีกเพียบไปหมดเลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะรับชมกันแบบสดๆ อย่าลืมเข้าไปที่ Facebook ที เอ็น เอ็น Live หรือง่ายกว่านั้นติดตามได้ทุกช่องทางจากลิงก์ใต้วิดีโอนี้ค่ะ